ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ มันก็ได้มีเรื่องลึกลับอันหนึ่งได้เกิดขึ้น คือมีชายสามคนนะครับ ได้ถูกส่งตัวให้ไปทำงานยังประภาคารแห่งหนึ่งที่มีข่าวลือว่าเฮี้ยนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้มีใครเห็นชายเหล่านั้นอีกเลย ทิ้งเอาไว้แค่เบาะแสอันแปลกประหลาดให้เราทุกคนทุกวันนี้ได้มาไขปริศนากันนะครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยจะขอเชิญเพื่อนๆมาฟังกับอีกเรื่องราวหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นเรื่องราวที่ลึกลับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยนะครับ นั่นก็คือการหายตัวไปของพนักงานสามคนณประภาคาร flannan isles ซึ่งก่อนจะไปฟังกันเนี่ยแอดขอถามเพื่อนๆสักนิดหนึ่งว่าเคยรู้สึกไหมครับว่าอยากทำงานเป็นคนเฝ้าประภาคารบ้างหรือเปล่า เคยมีภาพกันไหมครับว่ามันจะดีขนาดไหนถ้าหากเราได้ไปทำงานในที่ที่เงียบๆมีเกาะสงบเป็นส่วนตัวแล้วก็ยังได้เห็นวิวทะเลน้ำสีฟ้าใสจากวิวที่สูงทุกวันอีกด้วย ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคิดแบบนั้นนะครับแอดก็ต้องขอขยี้ฝันหวานๆของเพื่อนๆนิดนึงด้วยการบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูโรแมนติกดีนะแต่มันก็คงจะโรแมนติกเฉพาะตอนที่เราไปเที่ยวหรือไปชมแค่ สองสาม ครั้งเท่านั้นแหละเพราะอย่างแรกเลยนะครับกระไดลองคิดสภาพดูสิว่าถ้าหากเราไปทำงานอยู่บนประภาคารนะเราต้องเดินขึ้นลงบันไดกว่า เจ็ดถึงแปด ชั้นทุกวันนะครับน่องโป่งกันเลยทีเดียวสองก็คือทะเลครับทะเลนะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่ฟ้าใสสวยได้ทุกวันนะเวลาที่ทะเลมันบ้าคลั่งนี่บรรยากาศมันก็น่ากลัวอย่าบอกใครเลย และสามครับการที่เราได้ไปอยู่บนประภาคารแบบโดดเดี่ยวแบบนั้นนะมันก็จะไม่มีใครรู้เลยครับว่ามันมีเรื่องอะไรร้ายๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆหรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องที่แอดจะเอามาเล่ากันในวันนี้นะครับ ซึ่งความเฮี้ยนของประภาคารแห่งนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันมีมานานตั้งแต่ก่อนที่ประภาคารจะถูกสร้างขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าที่ตั้งของมันนะครับได้ตั้งอยู่บริเวณหมู่เกาะ Flannan ทางตอนเหนือของประเทศสกอตแลนด์นะครับที่ชื่อของเกาะนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกตั้งตามนักบุญไอร์แลนด์ท่านหนึ่งเซนต์ Flannan ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านมักจะพูดถึงเกาะนี้ในเรื่องแนวที่เหลือเชื่อมากกว่าเรื่องแนวเกาะที่สวยงามนะครับ อย่างเช่นเรื่องที่บอกว่าเกาะนี้นะครับมันเป็นเกาะที่เคยเป็นสุสานมาก่อนหรือว่าจะบอกว่าเกาะนี้เป็นเกาะแห่งความซวยที่ถ้าหากใครมาค้างคืนอยู่ที่นี่แล้วก็อาจจะต้องมีอันเป็นไปในไม่ช้า หรือมักจะมีเรือโดยสารหรือเรือขนส่งสินค้าต่างๆเข้ามาอับปางบริเวณนี้อย่างมากนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามันเกิดขึ้นมาจากอำนาจของผีฮะแต่จากที่แอดไปดูมาตามแผนที่อะไรนะแอดคิดว่ามันน่าจะเกิดจากหินโสโครกบริเวณนี้มากกว่านะที่มันแบบได้ผุดอยู่เยอะเหลือเกิน ก็เลยอาจจะทำให้เรือชนบ้างแล้วก็ล่มบ้างอะไรบ้างนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโบสถ์เก่าๆหลังหนึ่งบนเกาะฮะที่เป็นโบสถ์แบบหินง่ายๆสร้างเหมือนกับไม่มีอะไรเลยแต่ทว่าพอมีคนมาเยี่ยมที่โบสถ์นี้เนี่ยพวกเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างนะครับมาดึงเข่าพวกเขาลงให้พวกเขารู้สึกอยากคุกเข่าอยากไหว้อธิษฐาน หรือบางคนนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะคุกเข่าแล้วก็คลานไปรอบโบสถ์เพื่อบูชาพระเจ้าเลยก็มีครับ ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้เรื่องจริงนี้เนี่ยมันเป็นแท้แน่จริงขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเกาะแห่งนี้นะครับมันก็มีความเชื่อและความเล่าขานมากมายเกี่ยวกับเรื่องความเฮี้ยนและความลึกลับครับทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับไม่เคยมีใครกล้ามาตั้งที่อยู่ณเกาะแห่งนี้เลย จนกระทั่งช่วงประมาณปลายยุค หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย เขาก็ได้มีโครงการเริ่มที่จะสร้างประภาคารขึ้นมาณที่นี่เองนะครับเนื่องด้วยเหตุว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีเรือมากมายครับมาอับปางบริเวณนี้ ผู้คนก็เลยอยากจะให้มีประภาคารเพื่อมาส่องแสงนำทางให้กับคนเดินเรือทั้งหลายแหล่ให้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นที่ก็นั่นแหละครับโปรเจกต์การสร้างประภาคาร Flannan นะครับมันก็ได้เริ่มกำเนิดขึ้นมาซึ่งก็ต้องใช้เวลาถึงสี่ปีในการทำให้มันสำเร็จนะครับเนื่องจากว่ามันก็จะเกิดเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าลมฟ้าฝนไม่เป็นใจมากมายครับที่ถ้าหากเรามองตามแบบสายมูเตลูนะก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าผีบนเกาะนะมันไม่พอใจแล้วมันก็เลยได้ดลบันดาลให้เกิดอุบัติเหตุหาเหวอะไรแบบนี้ขึ้น แต่ถ้าหากจะมองตามหลักวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับก็จะบอกว่าสาเหตุที่ประภาคารมันได้สร้างนานขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าฮวงจุ้ยของเกาะแห่งนี้นะครับมันอยู่ใกล้ทะเลที่แบบมีคลื่นแล้วก็กระแสน้ำที่รุนแรงไงมันก็เลยได้เกิดพายุขึ้นอยู่บ่อยๆเป็นอุปสรรคนั่นเองเอาเป็นว่าในที่สุดนะครับประภาคารเนี่ยก็ได้สร้างเสร็จในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มค่อยๆส่งคนเข้ามาทำงานที่นี่โดยการทำงานของประภาคารนี่นะครับมันจะต้องมีพนักงานประจำอยู่สามคนตลอดครับเพื่อที่จะเอาไว้ช่วยกันในยามยากหรือว่าเจ็บป่วยเกิดเรื่องไม่ดีอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่ประภาคารจะติดต่อกับโลกภายนอกในยุคนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่อะไรอยู่ๆที่เอะอะและแบบจะส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ FNDiary ไปคุยกันได้ขนาดนั้นนะนั่นมันปี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับโทรศัพท์อะไรเนี่ยมันก็ยังใช้กันอย่างไม่แพร่หลายครับซึ่งวิธีเดียวที่จะทำให้พนักงานประภาคารติดต่อกับโลกภายนอกได้เนี่ยก็คือการที่จะส่งสัญญาณโบกธงที่มีเป็นลักษณะสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ออกไปหาพนักงานอีกคนบนชายฝั่งที่ประจำการอยู่แล้วก็คอยตรวจตาดูอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้สัญลักษณ์เหล่านี้รู้สึกว่าเขาจะมีชื่อเรียกแฟนซีว่า semaphore นะครับแต่เอาเป็นว่าช่างมันชื่อไม่สำคัญเอาเป็นว่าประเด็นคือการส่งสัญลักษณ์แบบนี้นะครับมันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันจะสามารถมองเห็นได้จากชายฝั่งระยะใกล้ๆเท่านั้นหรือจำเป็นจะต้องเป็นวันที่มีอากาศดีฟ้าใสนะครับถ้าหากมีหมอกลงอะไรลงหน่อยเนี่ยคนบนชายฝั่งนะครับก็จะไม่สามารถมองเห็นสัญลักษณ์จากบนเกาะประภาคารได้เลยซึ่งเมื่อเพื่อนๆพอจะเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ของประภาคารแห่งนี้แล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันกับเรื่องลึกลับกันเลยดีกว่าโดยกล่าวก็คือเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมของปีคริสตศักราชที่ หนึ่ง พันเก้าร้อย นะครับ มันก็ได้มีเรือขนส่งจากอเมริกาฮะแล่นผ่านมาที่นี่เพื่อจะเข้าสู่เกาะอังกฤษ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพวกเขาจะต้องดูสัญญาณจากประภาคารที่ส่องแสงอยู่ตลอดใช่ไหมเพื่อที่จะนำเรือให้ถูกอะไรแบบเนี้ย แต่ทว่าในคืนนั้นนะครับ ไฟจากประภาคารแห่งนี้เนี่ยมันกลับได้ดับลง เงียบกริบเลย ไม่มีใครเปิดไฟส่องอะไรเลย ซึ่งพวกคนเรือเนี่ยก็คิดว่ามันแปลกมาก เพราะว่ามันผิดวิสัยของประภาคารที่จะต้องเปิดไฟอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมไม่งั้นเขาจะสร้างมาเพื่ออะไร แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเขาก็แล่นเรือเข้าไปในเกาะอังกฤษต่อ จนกระทั่งหนึ่งสัปดาห์ถัดมาครับ มันก็ได้มีเรืออีกหนึ่งลำแล่นเข้ามายังประภาคารแห่งนี้แหละ โดยมันจะเป็นเรือที่มาเติมสบงเสบียงอะไรให้กับคนในประภาคารนะครับ เนื่องจากว่าพนักงานบนนั้นก็ต้องอยู่บนเกาะที่โดดเดี่ยวไงก็ไม่รู้จะไปหาอะไรกินจากที่ไหนใช่ไหม นอกจากนั้นนะครับ หน้าที่อีกอย่างของเรือลำนี้เนี่ยก็คือเขานะครับจะนำตัวพนักงานอีกคนที่อยู่บนบกนะเข้ามาสับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเวรกับคนที่ทำงานอยู่ที่ประภาคารครับ ซึ่งปกติเวลาที่เรือเสบียงจะเข้ามาทำการแลกเปลี่ยนพนักงานอะไรเนี่ย ทางคนบนประภาคารนะครับเขาจะมีการจัดแจงห้องหับให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะมาต้อนรับพนักงานใหม่ครับ เสร็จแล้วก็เดินออกมาทำการพูดคุยอะไรกันก่อนจะมารับเสบียงไป แต่ทว่าเมื่อเรือเสบียงได้มาถึงในรอบนี้นะครับ มันกลับไม่มีสัญญาณอะไรเลยครับ ที่บ่งบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่น นอกจากเสียงของนกนางนวลที่แหกปากร้องก้าก้านะนกนางนวลไม่ได้ร้องกานะมันนกกา นั่นแหละครับมันก็มีเสียงของนกอยู่แค่นั้นเอง กัปตันที่อยู่ในตัวเรือส่งเสบียงนะครับเขาก็เลยได้ทำการกดแตรเรียกคนที่อยู่ข้างในครับ แต่แต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงผู้ใดตอบรับออกมาเลย กัปตันก็เลยได้เริ่มมองไปที่ตัวประภาคารครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่หลายอย่าง อย่างแรกนะครับก็คือไอ้ตัวธงที่แอดบอกว่าเขาเอาไว้ส่งสัญญาณสื่อสารกันกับแผ่นดินใหญ่นั่นน่ะ มันไม่ได้ถูกชักขึ้นมาครับ และอย่างที่สองก็คือตรงข้างล่างตีนประภาคารนี้เนี่ยมันมีลังสัมภาระหลายอย่างที่ไม่ควรอยู่นอกประภาคารนะครับ ถูกเอามากองไว้ข้างนอกแบบเกลื่อนกลาดเลย ทำให้ผู้คนที่มาส่งเสบียงนะครับ เริ่มเอะใจกันแล้วว่าเอ๊ะมันจะเกิดเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นที่ประภาคารนี้หรือเปล่า กัปตันเรือนะครับก็เลยได้บอกให้ไอ้พนักงานที่จะต้องมาสับเปลี่ยนเวรอยู่แล้วเนี่ย ลงไปสำรวจดูที่ประภาคารหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ถ้าหากคนในประภาคารเขาขี้เซาลืมตื่นแล้วก็เขาจะได้ไปฟ้องนายครับ พนักงานใหม่ที่จะมาสับเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เลยได้ลงไปเดินขึ้นไปยังประภาคารจนถึงประตูข้างหน้าครับ แล้วก็ตะโกนว่ามีใครอยู่ไหมแต่แต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงอะไรตอบรับมาจากสวรรค์เลย พนักงานครับก็เลยถือวิสาสะเปิดประตูประภาคารเข้าไป ซึ่งเขาก็พบว่าประตูมันไม่ได้ล็อกนะครับ ที่พอเข้าไปแวบแรกเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่มันเป่าออกมาจากภายในเลยบ่งบอกว่าข้างในนะครับเขาไม่ได้เปิดฮีเตอร์กัน หรือไม่ฮีเตอร์ก็อาจจะถูกปิด เพราะว่ามันไม่ได้มีใครอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเดินขึ้นไปยังห้องด้านบนที่เป็นโซนพักอาศัยเนี่ยพนักงานคนนั้นนะครับก็พบกับเรื่องแปลกๆขึ้นครับคือเตียงของห้องต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดเอาไว้อย่างเป็นระเบียบเลยหรือกระจัดกระจายอะไรกันมากเป็นสภาพแบบเตียงที่เพิ่งตื่นนอนนะครับซึ่งสำหรับการที่พนักงานเขาจะมาสับเปลี่ยนการทำงานแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่โนโนมากนะครับเพราะว่ามันไม่ให้เกียรติกันแบบทิ้งเตียงไว้ให้พนักงานที่มาสับเปลี่ยนมาทำอะไรแบบนี้เลยเขาต้องเตรียมเอาไว้ก่อนครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็เดินต่อไปยังห้องอาหารครับแล้วก็พบว่ามันมีอาหารจานหนึ่งได้ถูกทิ้งไว้แบบถูกกินไปแล้วครึ่งครึ่งกลางๆนะพร้อมกับเก้าอี้ตัวหนึ่งของโต๊ะอาหารนะครับที่ได้ล้มระเนระนาดอยู่ส่วนตรงบริเวณที่แขวนเสื้อกันฝนซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นเวลาคนในประภาคารต้องใส่ออกไปลุยน้ำข้างนอกนะครับมันก็มีเสื้อเหลืออยู่แค่ตัวเดียวจากสามครับบ่งบอกได้ว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องรีบออกไปจากที่นี่แบบไม่ใส่ใจชีวิต และที่แปลกที่สุดก็คือนาฬิกาทุกเรือนที่ได้อยู่ในประภาคารนี้นะครับมันก็หยุดนิ่งไม่เดินไปไหนเลยที่เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับพนักงานที่เขาได้เข้าไปสำรวจเนี่ยก็แบบวิ่งออกมานำเรื่องเหล่านี้เนี่ยไปรายงานกับคุณกัปตันเลยครับว่าคนในประภาคารได้หายไปหมดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ๋ออ๋ออ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือเกาะของประภาคารนี้นะครับมันจะเป็นเกาะที่แบบโล่งเตียนนะคือถึงแม้ว่าคนในประภาคารอาจจะออกไปเดินเล่นอะไรข้างนอกนะแต่มันก็จะสามารถมองเห็นมาได้จากเรือข้างนอกครับไม่สามารถไปเล่นซ่อนแอบอะไรได้แบบนี้ ซึ่งเมื่อพนักงานคนนั้นก็ได้ทำการรายงานเรื่องนี้ให้กับกัปตันทราบนะครับกัปตันเนี่ยก็ต้องรีบส่งโทรเลขไปหาคนที่เกี่ยวข้องบนชายฝั่งเลยว่ามันมีพนักงานสามคนบนเกาะนี้นะครับได้หายตัวไปอย่างน่าประหลาดพร้อมกับรายงานเรื่องลึกลับต่างๆที่เขาได้ไปเจอมาบนตัวประภาคารนะครับที่เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยทางทีมงานประภาคารที่เกี่ยวข้องนะครับก็เลยได้รีบส่งคนเข้ามาตรวจสอบเป็นนักสืบมืออาชีพครับที่พอเข้ามาเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะเจอหลักฐานอะไรสำคัญบางอย่างนะครับ คือมันจะเป็นบันทึกเล่มหนึ่งของคนที่เข้ามาทำงานในประภาคารที่ชื่อว่าโทมัสนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะเขียนรายงานเหมือนกับเป็นไดอารี่ทุกวันเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าไดอารี่ของเขานะครับมันกลับได้หยุดลงณวันที่สิบห้าธันวาคมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเขียนต่ออีกเลยซึ่งก็เชื่อว่าไอ้วันที่สิบห้าธันวาเนี่ยแหละจะเป็นวันที่ทุกคนได้หายตัวไปนะครับ และเมื่อพวกเขาได้ไล่อ่านไดอารี่ถอยกลับไปอีก สองสาม วันเนี่ยก็พบว่า มันจะมีข้อความแปลกๆที่ดูไม่สมเหตุสมผลถูกเขียนขึ้นมาอีกก็คือในช่วงเวลานั้นนะครับมันจะมีฝนตกแล้วก็พายุหนักจนทำให้พนักงานอีกสองคนที่อยู่ด้วยเนี่ยถึงกับกลัวจนเกิดอาการแปลกๆครับคือคนนึงนะครับก็นั่งนิ่งไม่พูดจาอะไรเลยกับอีกคนนึงนะครับที่ร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลาบอกอยากกลับบ้านครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยของคนทำงานบนประภาคารมากนะเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับพวกคนพวกนี้เนี่ยจะเป็นชายมัดโชแข็งแกร่งครับที่ต้องรับการฝึกให้ทนกับแดดกับฝนอยู่แล้วแบบพายุแค่นี้จะไปกลัวอะไรเลยขี้ๆแต่ถ้าว่าในบันทึกกลับเขียนเอาไว้ว่าพวกเขากลับกลัวจนตัวสั่นครับหรือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกเขาได้เห็นอะไรที่มากกว่าฝนฟ้าที่น่ากลัว นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งข้อสังเกตที่น่าสงสัยก็คือในช่วงเวลาวันที่ สิบสามถึงสิบห้า หรือว่าช่วงเวลาที่บันทึกนี้ได้ถูกเขียนนะครับมันไม่ได้มีรายงานถึงพายุแล้วก็ฟ้าฝนที่เข้ามายังใกล้ชายฝั่งเลยแล้วจะเป็นไปได้ยังไงล่ะว่าคนที่ประภาคารเขาจะเจอพายุหนักครับ ซึ่งเมื่อข่าวเรื่องนี้มาได้ถูกตีพิมพ์แล้วก็แพร่ไปยังแผ่นดินใหญ่นะครับผู้คนก็เริ่มตีความแล้วก็มโนไปมานาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เกาะแห่งนี้ แล้วสิ่งเหนือธรรมชาติใดๆหนอที่ทำให้พวกคนทั้งหลายแหล่ได้หายไปที่มันก็จะมีคำสันนิษฐานตั้งแต่แบบทฤษฎีหลุดโลกคลาสสิกอย่างโอ้มันเป็นฝีมือของเอเลี่ยนมาลักพาตัว หรือว่าดินแดนแห่งนี้มันเคยเป็นดินแดนอาถรรพ์ฝังผีฝังศพมาก่อนซึ่งเมื่อมันมาถูกรบกวนแบบนี้ผีมันก็ไม่พอใจนะสิก็เลยได้ส่งคนมาเล่นงานพนักงานพวกนี้หมดเลยหรือจะบอกว่าทั้งสามคนนี้นะครับอาจจะโดนเก็บไปโดยรัฐบาลก็ได้เพราะว่าทั้งสามอาจจะไปรู้เรื่องราวความลับอะไรบางอย่างมาครับไม่พอมันก็ยังมีอีกทฤษฎีที่บอกว่าทุกคนที่ได้อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับเขาได้เป็นบ้ากันไปหมดแล้วก็เลยได้เห็นฟ้าเห็นฝนเห็นพายุทั้งๆที่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยจนสุดท้ายก็กลัวจนตัวสั่นแล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองกระโดดน้ำลงตัวนั้นครับ ซึ่งไอ้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่เขาได้กล่าวมาเป็นทฤษฎีเนี่ยมันก็ดูไม่มีหลักฐานอะไรจะสามารถมาเชื่อมโยงได้เลยนะนอกจากการมโนของผู้คนล้วนๆครับ แต่เรื่องที่ฟังและดูพอน่ามีเหตุมีผลมีมูลได้บ้างเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ชายสามคนนี้นะครับเขาอาจจะทำงานอยู่ข้างบนนั้นแล้วก็ไม่ถูกคออะไรกันไงจนกระทั่งบันดาลโทสะเกิดการฆาตกรรมครับที่พอฆาตกรรมเสร็จเนี่ยไอ้คนที่เหลือนะครับก็นำเอาร่างศพของทั้งสองคนไปหย่อนทิ้งลงทะเล ก่อนที่ในเวลาต่อมาฆาตกรก็อาจจะเกิดเครียดกลัวว่าเกิดความผิดอะไรเข้าเพราะเดี๋ยวมีใครมาค้นพบแบบนี้ก็ต้องสืบรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นฆาตกรเพราะบนเกาะนี่ก็มีแค่สามคนดังนั้นนะครับก็เลยทำการฆ่าตัวตายโดยการกระโดดน้ำซะเลยแต่แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อธิบายสาเหตุนะว่าทำไมในตอนที่เขามาพบประภาคารเนี่ยนาฬิกาทุกเรือนที่อยู่บนประภาคารนะครับมันถึงได้หยุดอยู่นิ่ง หรือว่าไออาหารที่มันอยู่บนโต๊ะแบบครึ่งๆกลางๆนี้เนี่ยทำไมคนก็ถึงได้ทิ้งไว้ มันก็เลยได้ทำให้แอดนะครับต้องลองค้นหาข้อมูลเรื่องนี้ลงไปลึกๆอีกครับแล้วก็ได้พบว่าไอ้เรื่องการหายตัวนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมายาวนานมากเลยทำให้ตลอดเวลาที่มันได้เล่ามานะครับผู้คนก็มีการแต่งเติมเสริมเข้าไปอีกครับเพื่อให้เรื่องมันดูลึกลับเขาอย่างเช่นไอ้นาฬิกาที่หยุดอยู่กับที่หรือว่าอาหารที่ได้ถูกวางไว้บนโต๊ะแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเขียนเอาไว้ตั้งแต่คนที่บันทึกเอาไว้ครั้งแรกนะครับคือคงจะเป็นการที่คนเสริมเติมแต่งขึ้นไปเพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยมันดูลึกลับขึ้นไปอีกโดยแท้ว่ามันจะมีเรื่องของเสื้อฝนสองตัวที่ได้ถูกหยิบไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้หนึ่งตัวเนี่ยอยู่หลงเหลงนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่ดูน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดที่เขามีการออกมาถกเถียงกันทุกวันนี้นะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ครับว่าในคืนวันที่สิบห้านั้นน่ะมันได้เกิดเหตุลมฟ้าลมฝนพายุขึ้นจริงๆแต่ก็อาจจะเป็นแค่บริเวณชายฝั่งประภาคารเนี่ยไม่ถึงกับชายฝั่งเพราะว่าทะเลมันก็บ้าคลั่งเราก็เดาไม่ถูกใช่ไหม ซึ่งเมื่อตอนที่ฝนมันได้ตกขึ้นเนี่ยคนที่ประภาคารนะครับเขาก็พยายามจะนำไอ้พวกสัมภาระที่มันกระจัดกระจายตรงข้างล่างประภาคารนะครับเข้ามาเก็บ แต่ว่าพายุนี้เนี่ยมันได้แรงเกินไปครับจนกระทั่งมีคลื่นลูกใหญ่เข้ามาพัดไอ้สองคนที่ได้ไปเก็บลังสัมภาระนะจมน้ำทะเลไปเลย ส่วนในคนที่สามที่อยู่ด้านบนนะครับก็เห็นว่าเอ้ยมันมีคลื่นลูกใหญ่อะไรแล้วปล่อยทิ้งไว้แบบนี้คนข้างล่างอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็เลยรีบลงไปข้างล่างโดยไม่ได้หยิบเสื้อฝนไปครับเพื่อจะไปเตือน แต่ทว่าแทนที่พอพนักงานคนนั้นได้ลงไปแล้วจะไปช่วยเหลือได้เนี่ยเฮียแกกลับซวยครับโดนคลื่นอีกลูกนึงที่พัดมาเนี่ยตูมลากไปลงน้ำกันเรียกได้ไงว่าตายเรียบทั้งสามคนนั่นแหละครับแหมเรื่องราวมันซับซ้อน ซึ่งไอสิ่งที่มาสนับสนุนว่าไอเหตุการณ์คนหายนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นมาจากเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับก็คือหลังจากที่ได้เกิดเรื่องราวคนหายสามคนนี้ไปนะครับประภาคารแห่งนี้เนี่ยมันก็ได้ทำงานอยู่ปกติครับเขามีการส่งพนักงานเข้ามาประจำการที่ประภาคารใหม่แล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นแบบนี้เลยแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็ยังไม่มีใครรู้หรอกว่าพนักงานทั้งสามคนนั้นเนี่ยเขาได้หายไปไหนครับเอาเป็นว่าก็ลองแชร์คลิปนี้ไปถามเพื่อนๆคนอื่นดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเขาคิดเห็นยังไงส่วนคนที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย